สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวนเสือศรีราชาประกาศปิดกิจการปิดตำนาน 24 ปีเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 คณะผู้บริหารสวนเสือศรีราชาประกาศยกเลิกกิจการสวนเสือศรีราชาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 64 เป็นต้นไปเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่ 3 โดยคณะผู้บริหารสวนเสือศรีราชาทำความเข้าใจและชี้แจงการเลิกกิจการสวนเสือศรีราชาโดยที่ผ่านมาสวนเสือศรีราชาเกิดจากคณะผู้บริหารที่มีใจรักในอาชีพปศุสัตว์ได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานและเก็บข้อมูลจากสถานที่ต่างๆในหลายประเทศทั่วโลกจึงได้นำจุดเด่นของแต่ละสถานที่มาพัฒนาปรับใช้กับสวนเสือศรีราชาสวนเสือศรีราชาเริ่มเลี้ยงเสือโคร่งในปี 2532 โดยเริ่มต้นได้มาจากสวนสัตว์เชียงใหม่ 2 คู่และสวนสามพรานอีก 2 คู่การที่ทางสวนเสือศรีราชาเลือกเพาะเลี้ยงเสือโคร่งเนื่องจากเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่พบมากที่สุดในทวีปเอเชียและในปัจจุบันเสือโคร่งในธรรมชาติมีจำนวนลดน้อยลงและที่เลือกพันธุ์เบงกอลเพราะเสือพันธุ์นี้มีขนาดลำตัวที่ใหญ่มีสีเข้มสวยงามและสามารถอาศัยอยู่ในภูมิอากาศของประเทศไทยได้สวนเสือศรีราชาเปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2540 โดยจัดการดำเนินการเพื่อที่จะพัฒนาพันธุ์สัตว์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนันทนาการควบคู่ไปกับการให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวสวนเสือศรีราชาเป็นสวนสัตว์เอกชนตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีบนเนื้อที่ 250 ไร่สวนเสือศรีราชาเป็นที่เพาะเสือโคร่งเบงกอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นสถานที่ฝึกและแสดงความสามารถของสัตว์อาทิเสือจระเข้ช้างและหมูนอกจากนี้ภายในยังเลี้ยงอูฐกวางดาวกระต่ายและสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยโดยสาเหตุในการประกาศปิดกิจการอย่างถาวรได้รับแจ้งว่าเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิดซึ่งอย่างไรก็ดีทางคณะผู้บริหารจะออกมาแถลงข่าวอีกครั้งเพื่อความชัดเจนในเร็วๆนี้ขณะที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวรู้สึกใจหายหลังทราบข่าวปิดตำนานกว่า 20 ปีสวนเสือศรีราชาประกาศเลิกกิจการในวันนี้เนื่องจากเจอวิกฤตโควิดไปต่อไม่ไหวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ